โอมชานติ โอมชานตินะคะ เป็นช่วงของการสรุปนัยสำคัญมูลีวันที่ 7 ตุลาคม 2021 วันนี้บาบามีเป้าหมายที่จะทำให้เรานั้นจบสิ้นความเป็นห่วงและความกังวลทั้งหมดอย่างสิ้นเชิงนะ ความกังวลน่ะเราก็คุ้นเคย แต่ความเป็นห่วงเรามักจะมองว่ามันเป็นเรื่องดีเรานึกถึงเวลาที่เราห่วงสิ่งใดห่วงใคร เราจะโฟกัสไปที่สถานการณ์ที่มันเป็นลบ สภาพที่เป็นความอ่อนแอ สิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น อันตรายทั้งหมด อะไรที่เราคิดที่เรารู้สึก เรากำลังดึงสิ่งนั้นมาด้วยพลังความคิดของเราเอง เป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งความกังวลและความห่วงความรู้สึกทั้งสองเนี่ย มันคือสำนึกของร่างกาย สำนึกของคำว่าฉัน ของฉัน อาบาเลยให้เปลี่ยน ถ้าลูกมีสำนึกรู้นี้ ลูกจะไม่มีวันที่จะเป็นอิสระจากการคุมขังของมายา ซันสกา 63 ชาติเกิดที่ไม่บริสุทธิ์แล้วไม่ว่าลูกจะมีเป้าหมายอะไรจะทำอะไร ลูกจะไม่สามารถได้รับความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะทุ่มเทพละกำลังสติปัญญาแรงกายแค่ไหน เพราะมีพื้นฐานของความไม่บริสุทธิ์ บวกกับความคิดที่ดึงเอาความไม่สำเร็จ ดึงเอาสถานการณ์ที่มันปั่นป่วนเลวร้ายเข้ามาหาตัวเราอยู่ตลอดเวลาเรากำลังสร้างความไม่สำเร็จความล้มเหลวอยู่ในทุกขณะอยู่ในทุกลมหายใจ อาบาจึงให้เราปล่อยมือที่ลูกคว้าจับยึดสิ่งนั้นไว้ เปลี่ยนเอามือของลูกมาวางไว้ในมือของพ่อ และให้พ่อเป็นผู้ทำลูกเป็นแค่เครื่องมือ เปลี่ยนจากของฉันมาเป็นของท่านนี่คือนัยยะที่ซ่อนอยู่คำว่ามือของพ่อคือมือของสีหมัด มือของแนวทางที่สูงส่งบริสุทธิ์ การกระทำในมิติที่3ยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนสำนึกใหม่ จากของฉันมาเป็นของท่าน จากสำนึกที่เป็นร่างมามีสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณยกทุกอย่างให้กับพ่อ การกระทำของเราก็จะมีมิตรร่วมทาง สองเครื่องยนต์ที่กำลังช่วย back up การกระทำทั้งหมดของเรา อาบาถึงเปรียบเทียบเราเป็นเด็ก เมื่อเราเอามือของเราอยู่ในมือของผู้ใหญ่อะ ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ผู้ที่มี ความรู้ความสามารถที่มากกว่า มุมมองที่กว้างไกลกว่า ความไว้วางใจจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ในทุกการกระทำของเราจึงให้พิจารณาว่าบาปดาดานั้นอยู่กับเราเสมอ จับมือท่านอยู่บนเส้นทางของสีมัด บาปดาดาจะอยู่กับเราโดยธรรมชาติ แล้วท่านบอกว่า ในลักษณะเนี้ย เรียกว่า ชีวิตของลูกอยู่ในมือของท่าน ท่านเป็นผู้รับผิดชอบ วางภาระทั้งหมดไว้กับพ่อ และเป็นแสงที่เบาสบาย แล้วนี่คือวิธีการจบสิ้นภาระพันธะ กลับมาเบา จบสิ้นสิ่งที่ยาก กลับมาง่ายดาย สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนี้หมายถึงอะไร เราจะจบสิ้นภาระทั้งหมดก็คือจบสิ้นบ่วงพันธะของกรรม ที่เราจะไม่ต้องทำผิดพลาดอีกต่อไป อยู่เหนือบ่วงกรรมทั้งหมด อยู่เหนือการกระทำที่มาจากความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด และทุกการกระทำที่เราทำในลักษณะนี้ คือการกระทำในสำนึกที่บริสุทธิ์ บาปจะไม่มีวันเกิดขึ้น ทุกการกระทำของเราจะกลายเป็นบัญชีบุญ เพราะทำด้วยสำนึก ที่เป็นกลาง และสร้างประโยชน์ เมื่อไหร่ที่มีความบริสุทธิ์จะมีแต่การให้ประโยชน์เท่านั้น ปัญหาอุปสรรคเข้ามาเราก็อยู่เหนือแล้วจบมันได้ พอมาถึงพูดว่ายากก็จะกลายเป็นง่ายไง การกระทำของเรา มันจะมีความซื่อสัตย์ในความเพียรพยายาม นั่นหมายความว่าทั้งมีการจดจำพ่อ และทำตามคำแนะนำของพ่อ ทุกสิ่งที่เราทำมันจะกลายเป็นชีวิตของเราในอนาคต ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นเช่นเดียวกันกับท่านอย่างเป็นอัตโนมัติ เราจึงสัมผัสกับความช่วยเหลือพิเศษจากบาปดาดาเสมอ ถ้าเราทำผิดทำบาปทำไม่ดีจะได้รับการช่วยเหลือไหม นี่ก็แสดงว่าทุกการกระทำของเรานั้น มีการกระทำที่หล่อหลอมพลังของพระเจ้าอยู่ในทุกขณะ เราก็จะมีแต่ความก้าวหน้า มีแต่ สภาพที่ไต่เต้าพัฒนา นวลขอหยิบ ประเด็นของพรและคติพจน์ ซึ่งเป็นเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของมูลีในวันนี้ เชื่อมโยงกับ คำพูดของมาม่า ที่เราต้องใส่ใจใน3ประเด็นหลัก ในทุกการกระทำในทุกการเคลื่อนไหวไปมา ที่เราจะจบสิ้นบัญชีบาป และทำแต่การกระทำที่ดี ที่เรียกว่าชีวิตในแบบของพระเจ้า ซึ่งสอดคล้องกับพรและคติพจน์อย่างมาก มาม่าเห็น3ประเด็นหลักคืออะไร โยคะ ความรู้ และสิ่งที่เราจะต้องทำให้เรานั้นกลับมาเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม 16 องศา โยคะก็คือการจดจำพ่อด้วยความเข้าใจในความรู้ทั้งหมด จดจำพ่ออย่างที่พ่อเป็น อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เมื่อเราเชื่อมโยงกับท่าน เท่ากับเราเชื่อมโยงพลังงานของเรา จิตใจความรู้สึกของเราเชื่อมโยงกับสภาวะที่บริสุทธิ์และสูงส่งของท่าน เมื่อจิตใจของเราซึมซับความสูงส่งและบริสุทธิ์ปลุกเรียกสภาวะนั้นน่ะที่ซ่อนอยู่ในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาให้มีพลังขึ้นมา สภาพที่มันครอบงำเราอยู่ ที่เป็นสันสกา 63 ชาติเกิดก็อ่อนกำลังลงไป สำนึกที่เป็นร่างก็อ่อนกำลังลงไปมากขึ้นมากขึ้น ประกอบกับเรามีความรู้ทั้งหมดตอนต้นตอนกลางและตอนจบของโลกก็คือวงจร เราจึงรู้ว่าทุกขณะณเวลานี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะนี่คือรอยต่อ ที่เราจะจบสิ้นยุคเหล็กเริ่มต้นยุคทอง เราจึงตระหนักในทุกขณะทุกวินาทีของเราที่เราจะต้องมีสำนึกเดียวกับพระเจ้าเข้าใจท่านนำวิธีการของท่านมาใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อเริ่มต้นสันสกาใหม่ เพื่อปลุกเรียกสันสกาดั้งเดิมของเรา ก็จะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกเริ่มต้นวงจรใหม่ ผลรางวัล รายได้ มันอยู่บนพื้นฐานของงานรับใช้ของการสร้างของเราอยู่แล้ว ยิ่งเรามีการกระทำในสำนึกที่บริสุทธิ์มากแค่ไหน ทุกการกระทำของที่เคยเป็นบาปก็จะเปลี่ยนมาเป็นบุญ เดิมที่เป็นกิเลสก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นคุณธรรมมากตามนั้น ยิ่งทำยิ่งได้บุญ ยิ่งมีการเปลี่ยนแปลง ยิ่งมีพลัง และเมื่อ3ประเด็นนี้อยู่ในหัวใจของเรา อาบามาม่าถึงบอกว่านี่คือเรียกว่าชีวิตในแบบของพระเจ้า ก็คือการที่เรามีชีวิตที่เป็นเช่นเดียวกันกับท่านนั่นเอง นี่คือสภาพของผู้สังเกตการที่ละวางที่เชื่อมโยงหลอมรวมอยู่กับท่านในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับความรู้สึก อยู่กับความละเอียดอ่อนและเบาสบาย ที่เรานั้นตระหนักรู้ถึงคุณค่าในทุกขณะของเรา และทุกขณะขณะนี้ค่ะที่เราทำเนี่ยที่เราเป็นแบบนี้ มันก็จะค่อยๆเพิ่มพละกำลังของคุณธรรมจบสิ้นกิเลสจบสิ้นบาปของเราไปเรื่อยๆเห็นไหมเราทำเพียงอย่างเดียวเองนะ เราได้3ประเด็นแล้วแต่ขอให้เราเข้าใจความรู้ อย่างแท้จริง การจดจำและความรู้จึงเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อเรามีการจดจำบาบาด้วยความเข้าใจการกระทำของเราก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับท่านหนึ่งเดียวไหม all in one ไหมสำนึกถูกต้องวิธีการถูกต้อง การกระทำ ก็ถูกต้อง ง่ายไหม และนี่คือความรู้ราชาโยคะ ที่พระเจ้า ผู้เป็นอมตะ ดวงวิญญาณสูงสุดพ่อสูงสุดที่ไม่มีวันสูญสลายมาสอนเราโดยตรง มาบอกความลับทั้งหมด ที่ไม่มีใครในโลก ไม่มีบัณฑิตทั้งหลายไม่มี นักปรัชญาด็อกเตอร์ ทั้งหลายที่ยิ่งใหญ่มีความรู้มากมายสามารถจะบอกกับเราได้กูรูทั้งหมดในโลกนี้จะยิ่งใหญ่ยังไงก็ไม่สามารถบอกความลับเหล่านี้กับเราได้ ไม่มีใครสอน สำนึกของการเป็นดวงวิญญาณ ให้กับเรา ที่จะพาเราจากสภาพที่ตกต่ำด้วยสำนึกที่เป็นล่าง กลับคืนสู่สภาพที่สูงส่งที่สุดที่เป็นเช่นพระเจ้า จบสิ้นบาปด้วยการสร้างบัญชีบุญ จบสิ้นความมืดด้วยการอยู่กับความรู้ที่เป็นแสงสว่าง แล้วอาณาจักรของสุริยวงศ์ ที่สูงส่งและบริสุทธิ์จะถูกสร้างขึ้นมาแทนที่นรก นี่คือสิ่งที่บาบาพยายามจะสื่อสารกับเราในวันนี้ความรู้นำมาซึ่งกลางวันนำมาซึ่งความสุข เพื่อจบสิ้น ความทุกข์ความไม่รู้ ความเชื่อสืบต่อกันมาด้วย ความเข้าใจที่บิดเบือนทั้งหมด ที่มันกลายเป็นชีวิตของลูกที่มันหล่อหลอมเป็นชีวิตของลูก ที่เดินทางมาถึง63ชาติเกิด จนกลายเป็นธรรมชาติที่มันเป็นเช่นโคลนตม แต่เวลานี้บาบามาปลุกเรา บอกกับเรา ว่าลูกคือดอกบัว และพาเราแนะนำเราให้เติบโตขึ้นมาเหนือน้ำ ขณะที่ต้องอยู่กับทุกสิ่งแต่อยู่เหนือทุกสิ่ง อยู่กับบาปและความไม่บริสุทธิ์แต่เรานั้นหลุดพ้นจากบาปและความไม่บริสุทธิ์ ด้วยการทำตามเพียงสัตกูรูเดียว บาบาบอกกับเราว่าในโลก ไม่มีใครรู้เหมือนพ่อ เขามีความสามารถมีความรู้ ในด้านของการขยายตัว ที่จะนำไปสู่สิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ทั้งหลายแต่สิ่งที่พ่อสอนลูกคือการกลับไปสู่ สภาพที่ลึกล้ำภายใน เป็นสภาพที่บริสุทธิ์ สภาพที่ละเอียดอ่อน ที่ไม่สามารถ พิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาทั้งสอง นั่นคือสภาพความเป็นจริงของลูก พ่อปลดปล่อยลูกจากความตกต่ำ การยึดติด เข้าใจผิดทั้งหมดและกลับคืนสู่ความถูกต้อง เพื่อทำให้ลูกนั้นเป็นผู้ช่วยในการก่อตั้งอาณาจักรของสวรรค์ ผู้นำศาสนาเป็นไปเพื่อก่อตั้งศาสนา กลุ่มหมู่ของเขา แต่เราคือผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักร ที่เราต้องปรับเปลี่ยนสภาพของวัตถุธาตุและสภาพของดวงวิญญาณให้กลับมาบริสุทธิ์ทั้งสองเป็นไปควบคู่กัน เพราะดวงวิญญาณบริสุทธิ์ถึงจะเปลี่ยนวัตถุธาตุให้กลับมาบริสุทธิ์ได้ เรากำลังสร้างโลกใหม่ ดวงวิญญาณผู้นำศาสนาทั้งหลายมาเพื่อก่อตั้งรูปแบบของความเชื่อที่ต่างกันไป เพื่อประคับประคองให้สภาวะของดวงวิญญาณไม่ตกไปมากกว่า ที่เป็นอยู่ แต่กระนั้นก็ยังตกลงไปเรื่อยๆ ประคับประคองเป็นที่ พึ่งพิงท่านเองถ้าไม่มีศาสนาเหล่านั้น เราจะยิ่งตกต่ำไปมากกว่านี้ ความทุกข์ก็จะทวีมากขึ้นมากขึ้น นี่คือบทบาทของ ศาสนา ที่เราไม่สามารถจะเปรียบเทียบ กับสิ่งเหล่านั้นได้ และวันนี้บาบาก็บอกกับเราว่า สิ่งที่สำคัญ ที่เราต้องตระหนักก็คือเราไม่ได้ศึกษา กับมนุษย์ เรากำลังศึกษากับพ่อ ที่เป็นมหาสมุทร ผู้ทรงอำนาจของความรู้ ผู้ที่เป็นดวงวิญญาณสูงสุดกำลังถ่ายทอดความรู้ทางจิต กับเรา ดวงวิญญาณ ผ่านพ่อบามา ผ่านมาทางอวัยวะทางร่างกายอีกทีคือผ่านปากนั่นเอง แต่ จริงๆแล้ว เราต้องไปโฟกัสที่ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณกำลังสื่อสารกับดวงวิญญาณ แต่ที่เหลือทั้งโลกคือ ร่างกาย สำนึกของเขาคือร่างกายสื่อสารกับร่างกาย ของเรา พระเจ้าผู้เป็นดวงวิญญาณสูงสุดสื่อสารกับเราดวงวิญญาณ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องสลายความเป็นร่างทั้งหมด ตระหนักถึงสภาวะทางจิต เชื่อมโยงกับผู้ที่เป็นจิตวิญญาณสูงสุด แล้วเราถึงจะสามารถประกาศสิทธิ์ในมรดก ของการเป็นทายาทที่จะนั่งในตำแหน่งของพ่อ คือกลับมาทัดเทียมพ่อนั่นเอง เราไม่ได้เป็นพระเจ้าแต่เราทัดเทียมท่านเป็นเช่นเดียวกันกับท่าน และเมื่อนั้นเรา จะให้ประโยชน์กับทุกดวงวิญญาณในโลก เพราะเราจะเป็นเครื่องมือที่จะปลดปล่อยทุกดวงวิญญาณ จากความทุกข์ นรก กลางคืน ความเลื่อมใสศรัทธา และเข้ามาสู่กลางวันของความสุขนั่นเอง ต้องกลับมาบริสุทธิ์ ท่ามกลางโคลนตม เป็นดอกบัว ที่ บริสุทธิ์อยู่ในครอบครัว อยู่ในบ้าน ครอบครัวก็คือผู้คนที่เราเชื่อมโยงอยู่นั่นเอง ทุกดวงวิญญาณในโลกเป็นครอบครัวของเรา อย่ามองแค่ครอบครัวทางโลก ขณะนวลมองแบบนี้นะว่านวลก็มีครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ใช่ไหม และนวลก็มองละเอียดลงไปกว่านั้นอีก ถ้าเรามีสำนึกที่เป็นร่าง เราก็จะผูกพันยึดมั่นกับร่าง แล้วนี่แหละคือครอบครัว ร่างกายก็คือครอบครัว เป็นผู้ที่มีคำว่าของฉันนะ นวลมองลงไปละเอียดแบบนั้นนะอะไรที่เรายึดคว้าไว้อะ เราต้องอยู่เหนือมันให้หมด เราต้องมีความบริสุทธิ์ ร่างกายต้องกลายเป็นวัดนะแต่ร่างกายจะกลายเป็นวัดได้ดวงวิญญาณต้องเป็นวัดก่อนไหมทำบุญเริ่มต้นที่บ้านคือเริ่มต้นที่ดวงวิญญาณของเรา และบ้านของร่างกายนี้จะกลายเป็นวัด สถานที่อยู่อาศัยก็จะกลายเป็นวัด เป็นสถานที่ของพระเจ้าเป็นมัทุบันในทุกที่ที่เราไป ไม่ต้องมองไปไกลอื่นเลยค่ะ มองที่ข้างในเรานี่แหละ แล้วมันจะจบทุกอย่างเลย ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะมันขึ้นอยู่กับสำนึก ดังนั้นเวลานี้เราจึงจะต้อง มีความรู้ทั้งหมดอยู่ในสติปัญญาของเรา จดจำท่าน อย่างที่ท่านเป็น อยู่ใน คำแนะนำของท่านอยู่เสมอ รับฟังท่าน พ่อผู้เป็นทางจิตวิญญาณ และอย่าได้โต้เถียงกับใครเกี่ยวกับสิ่งใด เพราะเราไม่สามารถจะโต้เถียงกับใครได้ เพราะเรามีความรู้คนละแบบ ความรู้เราไม่เหมือนกัน ความรู้ของเขา คือความรู้ที่เป็นเส้นทางรอบๆภูเขา อยู่ที่ตีนเขา ที่จะหาทางขึ้นมายอดเขา แต่ความรู้ของเรา เราเห็นทุกสิ่งจากยอดเขา ภาพรวมทั้งหมด แล้วก็รายละเอียดว่าเส้นทางจะขึ้นมาบนภูเขานี้มีอะไรบ้าง เรารู้ทั้งหมด แต่เขารู้แค่บางส่วน บางแง่บางมุม และเพียรพยายามที่จะเดินทางขึ้นมาสู่ยอดเขา แล้วเราจะไปเถียงอะไรกับเขาอ่ะ มันคนละความรู้อ่ะ แล้วยิ่งเถียงไปก็ยิ่งทะเลาะกัน มันจะเข้าทาง ไปทำลายศรัทธาของใครด้วย เพราะถ้าเราเถียงก็แปลว่า เธอผิดฉันถูก ดังนั้นทำอย่างเดียวเลย เป็นดวงวิญญาณเชื่อมโยงกับพ่อเพื่อกลับมาบริสุทธิ์กลับมาเป็นดอกบัว อยู่เสมอ ออร่าของเราจะเป็นแบบไหน ออร่าของเราจะเป็นแสงสว่างเป็นความบริสุทธิ์ ผู้คนทั้งหลายเข้ามา เพราะเขาจะถูกกระตุ้นปลุกเรียกความบริสุทธิ์ของเขาคุณธรรมของเขาขึ้นมา สถานการณ์ที่เป็นบัญชีกรรมเข้ามา เมื่อเราอยู่เหนือเราก็แก้ไขได้อย่างง่ายดาย มันจึงง่ายที่เรานั้นจะมีชีวิตที่เป็นเช่นเดียวกับพระเจ้า เป็น double light เป็นแสงที่เบาสบาย โอมชันติ